สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีพี่ๆแม่ๆพ่อๆทุกคนนะคะเด้อ มื้อนี้น้องออมมาทักทายแทนพี่จาพี่จาเพิ่นติดงานนะคะเนาะอาจจะบ่ได้ไลฟ์สดแล้วก็บ่ได้ทำคลิปอ้อมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวสิลองทำคลิปอ่าการทำกระทงนี่ล่ะลงให้เพิ่นพอได้มีอ่าคลิปลงพอหายคิดถึงนะคะเนาะน้องออมก็ นี่แหละค่ะมาทักทายมาสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะเด้อแม่ๆพ่อๆนะคะเด้อ อ่า มาเริ่มกันเลยค่ะทำกระทงกันค่ะ การทำกระทงของเฮาก็มี ใบตอง สองต้นกล้วยค่ะน้องออมหั่นมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วก็มีดอกไม้ค่ะเก็บมาจากหลังบ้านเนาะค่ะเนาะเพื่อนบ้านเพิ่นแบ่งปันให้อุปกรณ์ชิ้นไหนที่เราไม่ต้องซื้อไม่จำเป็นต้องซื้อทุกอย่างนะคะเนาะนี่แหละค่ะมานำมาทำกระทงเพื่อ ขอขมาแม่น้ำขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้แม่นางธรณีแม่นางคงคาผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลปล่อยสิ่งที่บ่ดีลอยไปกับน้ำกับทาเนาะค่ะเนาะต่อไปนี้ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีที่งามเด้อค่ะเด้อทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะมาเบิ่งกันค่ะว่าน้องออมสิเฮ็ดกระทงออกมาได้ถูกใจเด็กๆบ่เนาะค่ะเนาะมาเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะอ่าน้องออมจะมาเฮ็ดกระทงคือที่เกริ่นไว้นะคะจะมาทำกระทงรอลูกๆแล้วก็สามีเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามื้อนี้สามีอาจจะยุ่งๆบ่ได้กินฮอดข้าวเที่ยงน้องออมก็บ่ได้กินนะคะถ้าเพิ่นบ่กินน้องออมก็บ่กินนะคะเนาะนี่ก็ออมก็เลยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพราะว่ามื้อนี้เป็นอ่าวันลอยกระทงเป็นประประเพณีของชาวไทยเราเนาะค่ะเนาะที่ต้องสืบสานประเพณีของเราไว้ให้อยู่คงอยู่กับชาวไทยของเราต่อไปนะคะ เนี่ยมาทำกระทงกันค่ะว่าจะออกมาแบบไหนออมสิเฮ็ดงามบ่มาลองเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ด้านหนึ่งได้แล้วจ้า นี่ค่ะ แล้วก็จะเสียบตะปูเข้าไปนะจ๊ะ นี่ค่ะให้อยู่ นี่ค่ะ เฮ็ดคลายเครียดไปค่ะทุกคน มาเด้อค่ะ เฮ็ดซอยกัน <laughs> เฮ็ดพอคลายเครียดพอมีแนวให้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เล็มให้สะอาด เล็มให้เรียบร้อย เล็มให้สวยงาม เฮ็ดให้มันถูกใจตัวเองนั่นล่ะค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะหนึ่งอัน <laughs> แล้วเรามาเริ่มอันที่สองและสามและสี่นะคะเนาะ ตัดแบบนี้ให้ได้ทั้งด้านบนและด้านหลัง ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เพื่อที่มันจะบ่ได้เปื้อนมือเราเนาะค่ะเนาะ เวลาเราถือ เวลาเราจับ เวลาเราไปลอยนะคะเนาะ ได้เป็นที่เรียบร้อยครบสี่อันแล้วนะคะเนาะ ครบสี่อันแล้ว วันนี้เราจะมาฉีกใบตอง ฉีกใบตองให้เป็นแบบนี้ แล้วเราก็มาทับกัน ฉีกไปได้ไว้หลายๆค่ะ เพื่อไว้ ฉีกไปเรื่อยๆนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ฉีกให้แบบนี้ ให้ได้หลายอัน ให้มันได้หลายๆอันแบบนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> แล้วเราจะมาเบิ่งกัน มันจะเป็นยังไงต่อไป ออมจะเฮ็ดให้ง่ายที่สุดเนาะค่ะเนาะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว ออมจะมาพับครึ่ง พับครึ่ง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ทำแบบนี้ มันจะได้แบบนี้ แบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว ออมจะพับเข้ามา พับครึ่งเข้ามาอีกรอบหนึ่ง แบบนี้ค่ะ มันจะได้เป็นสามเหลี่ยม เสร็จแล้วใช้แม็กยิง หนีบไว้ค่ะ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบ จนกว่าจะแล้ว พอพับเสร็จแล้วออมจะมาเหน็บ เหน็บใส่แบบนี้ค่ะ ตรงหน้ากระทงให้เต็มเลยเนาะค่ะเนาะ รอบแล้วค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งอัน เหลือจัดดอกไม้ใส่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวออมจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบเด้อค่ะเด้อ แบบนี้ก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเอาใบใหญ่ ใบกลาง ใบเล็ก แล้วก็มาปักอย่างนี้นะคะเนาะ เรียงกันไปเรียงกันไปให้รอบกระทงเราค่ะ มาเบิ่งอีกทีว่าจะเป็นแบบใดเนาะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ สองด้าน นี่ ก็แบบนี้ ได้แบบนี้เสร็จแล้ว เราก็ตกแต่ง ก็ตกแต่งตัด แล้วก็ เอาสเตปเปิลมานี่ เฮ็ดอีกค่ะเฮ็ดอีกเฮ็ดซ้ำไปจนคิดว่ามันจะพอพุ่นนะคะ นี่ น้องก็เฮ็ดไปตรงนี้ค่ะบ่ได้เฮ็ดขายเนาะบ่ได้งามปานใดดอก เดี๋ยวถ้า เฮ็ดเสร็จแล้วน้องสิถ่ายให้เบิ่งทั้งสี่กระทงว่า มันจะสวยงามบ่ <laughs> ดอกไม้ก็เหี่ยวเบิดแล้วล่ะ ไปเก็บมาแต่มื้อเช้าเหี่ยวเริ่มเหี่ยวแล้ว ก็หนีบนี่ค่ะแบบนี้เสร็จแล้วเฮ็ดไว้หลายๆอันแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาจับซ้อนซ้อนกันนะคะเดี๋ยวออกมาแบบใดเดี๋ยวออมสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อไป แบบนี้นะคะ ซ้อนกันเฮ็ดให้มันไล่ไล่ไล่กันลงมา ใช้สเต็ปไอ้สเต็ปเปิลเนี่ยเนาะหนีบ หนีบให้มันอยู่ค่ะหนีบด้วยกันกันหนีบเข้าไปโลดนี่แหละอ่าผลงานฝีมือของออมเนาะค่ะเนาะง่ายๆ เฮ็ดเลยไปเล่นไปเรื่อยๆอะค่ะมีหยังดอกหยังกะเอามาใส่ นี่ค่ะ เฮ้ง่ายๆเลยค่ะบ่จำเป็นต้องเอาแต่ใบกล้วยก็ได้ค่ะนี่ใบใบต้นนางกวักเด้อค่ะสวยเหมือนกันค่ะเอามาเฮ็ด นี่นะคะงามดีน่ารักคนอื่นอาจจะบ่งามดอกบ่อยากซื้อเนาะค่ะเนาะสี่คนไปซื้อกะ หลายบาทอยู่ เอาไว้แต่ซื้อกับข้าวดีกว่าเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะมาให้ชมนะคะเนาะ ผลลัพธ์ที่ได้จ้า อันนี้คือ เอาใบดอกนางกวักนะคะ มา ประดิษฐ์แทนใบตอง แล้วก็ประดับด้วยดอกเข็มธูปเทียนเทียนเหล่มใหญ่จักหน่อย <laughs> เนาะเอาง่ายๆเนี่ยนะคะทุกคนแล้วก็ไอ้ที่มีเฮ็ดกับใบตองก็มีเด้อค่ะ เฮ็ดกับใบตองก็มีอาจจะดูรกนิดหน่อยแต่ว่า เสียดายดอกไม้ค่ะมีก็หยิบๆจับๆใส่ นะคะ ลอยได้คือกันเนาะทุกคนเนาะ ลอยได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องซื้อทุกบาททุกสตางค์ทุกสิ่งทุกอย่าง ขับเคลื่อนด้วยเงินก็จริงแต่อันไหนที่ประหยัดได้เฮาก็ประหยัดนะคะเนาะทุกคน สวัสดีค่ะไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะมื้อนี้จ่าโอ๋เพิ่นเป็นยุ่งๆยากๆกับงานเพิ่นนะคะออมก็เลยเออหาเวลาว่างมาอัดคลิปแทนเพิ่น มาเฮ็ดเล่นๆแทนเพิ่นนะคะเนาะหวังว่าพี่ๆแม่ๆพ่อๆทุกคนจะถูกใจในคลิปนี้หรือว่าเอ็นดู อ่าคลิปของน้องอ้อมเนาะค่ะเนาะซอยฝาก ช่องจ่าโอ๋คนโก้เนี่ยเด้อค่ะเด้ออ้อมก็อาจจะแบบว่า เฮ็ดไปเรื่อยๆของอ้อมแหล้วค่ะมั่วๆถ่ายพอเฮ็ดไปพอคลายเครียดเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ถ้าสมมติว่ามีอีหยังที่พ่อสิสิเฮ็ดได้ซอยจ้าเพิ่นได้ก็อ้อมก็จะเฮ็ดนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากติดตามช่องจ่าโอ๋คนโก้และวงเพชรลำเพลินของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ